สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ก็ วันนี้วันอะไรวันพุธเนาะวันพุธที่สิบแปด ผมก็นำแนวทาง ลาวพัฒนามาฝากเหมือนเดิม ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูแนวทางมาดูผลหวยไทยเมื่อวานก่อนเนาะ ก็เป็น เป็นที่น่าเสียดายก็ไม่เสียดายบางคนก็จับถูก เลขเขาเลขเขาไม่ยอมหนีไปไหนเลยอะ อยู่ที่เดิมอะวนเวียนอยู่ที่เดิมจริงๆ <laughs> ไทยลาวโอ้เมื่อวานผมให้แนวทางไป แล้วผมไปขีดค่าบอกว่ามันมันไม่น่าจะมาอีกอะหนึ่งเก้าอะ หวยออกอะไรนะบนเมื่อวานนะบนคือ ห้าหนึ่งเก้าด้วย โอ้โหถ้าใครตัดตัวนี้ไปเล่นเนาะ หนึ่งเก้ามาข้างล่างสี่เจ็ด ให้หนึ่งเจ็ดมาสี่เจ็ดเนาะ เมื่อวานที่จริงผมน่าจะลงแค่ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะแต่ไปเพิ่มหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดมาให้ ก็ถือว่าเข้านะของผมอะ เพราะว่าผมไม่มองสูตรอื่นเลยผมเอาสูตรนี้ให้อะ นี่หนึ่งแปดไปเน้นหนึ่งแปดออกมาหนึ่งเก้าแบบเสียดายมากเมื่อวานหนึ่งแปดไปออกข้างหน้าแปดหนึ่งสองอ่ะเอ้ย แปดหนึ่งสองถ้ามันเอาเป็นห้าหนึ่งแปดยังไงผมก็ต้องได้เนี่ยดูดิ นี่นี่อันนี้เกือบเข้าสามตะโต๊ดนะผมจับเก้าหนึ่งแปด มาห้าหนึ่งเก้าเนาะ ถือว่าใกล้เคียงแล้วล่ะหลักสิบผมวางไว้ที่เลขหนึ่งก็มาจริงๆ <laughs> ก็เสียดายที่ตัวนี้ที่ผมไปฆ่าทิ้งอ่ะหนึ่งเก้าอ่ะ อย่างนั้นแหละอ่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า แต่ถ้าใครจับหมดคือไม่ตัดทิ้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าไม่อั้นด้วยนะเมื่อวาน ห้าเก้ามันดังอยู่แล้วมันก็ดังยังจะมาอีกเนาะก็คือมันเอาหนึ่งมาใส่ นี่ก็ผมให้หนึ่งกับแปดเป็นตัวเด่น เลขในตารางผมเข้าหนึ่งเก้านะ เข้าไปที่หนึ่งเก้านะ มีคิดว่าจะมาทั้งออมสินทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือฮานอยก็มานะหนึ่งเก้ามาดีมากเลย เออ เป็นไปได้เนาะ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวรัฐบาลไทยเราค่อยดูอีกทีนึงวันนี้มาดูลาวกันต่อดีกว่า ลาวงวดที่ผ่านมาผมเข้าแค่ตัวเด่นเนาะหก เลขหก มา เออ มาหนึ่งเก้าหกหนึ่งอ่ะอืม มาหนึ่งหกก็ได้นะเมื่อวานไม่มามาหนึ่งเก้า สำหรับตัวเด่นงวดนี้นะมันเด่นอยู่ <coughs> เลขเด่นงวดนี้ เด่นสี่ห้าหกนะจุดเด่นสามตัว ลาวผมก็ งวดก่อนจับพลาดแต่งวดก่อนหน้านั้นคือห้าสามเนาะ ห้าสามชุดสองตัว ล่างเนาะเข้า อ่ะสี่ห้าหกเป็นตัวเด่น จับมาใส่ใน ตารางก็ จะมี สี่ ห้าหก แล้วก็ตัวประกบ จะเป็นเลข เจ็ด แล้วก็ แปด สามนะผมเพิ่มสามอีกตัวหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัวเลขหกตัว ตัวเลขหกตัว แต่ว่างวดนี้ งวดนี้ก็ไม่น่าจะเกินห้าตัวอีกเหมือนเดิมเนาะตัวเลข ดูจาก สูตรจากแนวทางการเดินของมันแล้วงวดที่ผ่านมาไม่เกินห้าตัวเมื่อก็ห้าตัวเนาะเลขหนึ่งมาซ้ำ เลขหนึ่งมาซ้ำงวดที่แล้ว งวดนี้เดี๋ยวมาดูชุดสองตัวที่ผมให้ก่อนนะ ชุดสองตัวก็จะมี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก ชุดสามตัวนี่ผมจับ ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วหลังจากที่เข้า อะไรหนึ่งหนึ่งแปดสามหรือเปล่าเนาะแปดสามตรงๆเนาะ หลังจากนั้นมาก็เข้าแต่สองตัว มีแต่ใกล้เคียง งวดนี้ ขอสักครั้งนะ นะ แปดหก อันนี้คือชุดสองตัวนะ เด่นสี่ห้าหกแล้วผมเอาสามมาด้วยคือจับสามให้ด้วย ชุดสามตัวชุดสามตัวผมให้ไปที่ สี่ห้าแปดนะ มีสิทธิ์มา เอ่อ เลขพี่น้อง สี่ห้าแปดแล้วก็จะมี เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ห้าแปด แล้วก็จะมี แปดเจ็ด สี่นะ อันนี้คือชุดสามตัว ผมให้ไปสองชุดสี่ห้าแปดกับแปดเจ็ดสี่ จะมีหนึ่งมาอีกไหม <laughs> หนึ่ง หนึ่งเหรอหนึ่ง หนึ่งไม่ค่อยเด่นนะงวดนี้ หนึ่งไม่ค่อยเด่น ขอเลขตัวอื่นบ้างเถอะเนาะหนึ่งมาเยอะละหนึ่งเก้านี้ก็คือแบบว่ามาซ้ำอะ ก่อนหน้านั้นก็คือหนึ่งเก้าแล้วก็มางวดล่าสุดก็คือหนึ่งเก้าเหมือนเดิม เออเลขก็วนเวียนอยู่ที่นี้ตรงนี้ วันนี้มันน่าจะปลดล็อกอขอให้มันปลดล็อกหนีจากหนึ่ง หนีจากหนึ่งเก้าเนาะ ก็ไปเลขตัวอื่นมั่งเอาเจ็ดสี่เจ็ดสี่คือออกหวยไทยไปแล้วเนาะ อย่าบอกว่างวดนี้มาหนึ่งเก้าตัวเดิมอีกนะ เออเผากองสลากทิ้งดีไหม <laughs> หนึ่งเก้าอีก เอามาดูชุดตัวเน้นก่อน ชุดตัวเน้นของผมงวดนี้ให้ไปที่ เจ็ดสี่แล้วก็ แปดห้า เจ็ดสี่แปดห้า แปดห้าห้าแปดเจ็ดสี่แล้วก็อะไรอีก ตัวเน้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอมองดูก่อน ตัวที่มันเด่นๆนะ เอ่อ ตัวนี้ด้วย ผมขอเพิ่มชุดสามตัวไปอีกตัวหนึ่งนะที่มองดูแล้วมันสวย ก็คือ ชุดสามห้าแปดนะเน้นห้าแปดแปดห้านะ อันนี้คือผมเขียนแปดห้าแต่ตัวกลับก็คือห้าแปดเออสวยเลขน่าจะมาอยู่ประมาณนี้อ้าว แล้วขอเน้นตัวนี้ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นชุด เจ็ดสามแล้วก็แปดสามนะ แปดสาม เจ็ดสาม นี่คือสี่ตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ แปดสามแปดห้าเจ็ดสามกับเจ็ดสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ โอเค ประมาณนี้หวยลาว ขอให้จับถูกขอให้จับโดนก็แล้วกัน ชุดที่เน้นที่สุด ผมเน้นชุด ชอบชุดนี้มากที่สุดนะ สี่ห้าแปด แล้วก็ เอ่อ สามห้าแปด วันนี้คือชุดเน้น นี่คือชุดเด่น เลขหกติดมาแต่ว่า เลขหก เลขหกก็ไม่เด่นเท่าไหร่ จะไปเด่นที่ เลขเด่นที่สี่กับห้ามากกว่าเนาะเด่นที่สี่กับห้า สามตัวนี้ยังไงก็ต้องมีมาผมมองดูแล้วนะสี่ห้าหก เออเจ็ดสาม อ่ะ ถ้าใครไม่ชอบแบบที่จับให้นี่ก็ลองจับในเลขตารางดูเนาะ เผื่อเผื่อจับถูกกันเนาะ อันนี้คือ ชุด ชุดเน้นอ่ะโอเค ประมาณนี้ครับผมแนวทางหวยลาววันนี้ก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันเมื่อวานใครรับโชคก็ให้โชคเข้าต่อเนื่องเนาะสำหรับคนที่ ไม่เข้าวันนี้ก็ขอให้ รับโชคก็แล้วกันกับหวยลาว พัฒนาครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามกันตลอดมาสวัสดีครับ